สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับนี่เลย มีผักกูด ผักกูดนี่มิ้นไม่เคยกินเลยนะคะทุกคน ผักกูดที่มิ้นซื้อจากร้านอีสานค่ะนี่ ผักกูดสายพันธุ์อะไรไม่รู้ แต่ว่ารู้ว่าเป็นผักกูดแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไร มีลูกเนียง มี ถั่วพูค่ะ มีแตง มีมะเขือ มีหอมแดง แล้วก็น้ำพริกปลาร้านะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะ ผักแอบอยู่ข้างล่างอีกเพียบเลยค่ะ แล้วก็วันนี้มิ้นจะมายำปลากระป๋อง เอ้า มิ้นจะโชว์ <laughs> ถ้วยทำไม มิ้นจะมายำปลากระป๋องค่ะทุกคน ไม่มีกับข้าว คือบางทีนึกไม่ออกจริงๆนะว่าจะกินอะไร จริงๆนะ คือแบบ <laughs> อันนั้นก็กินไปแล้ว อันนี้ก็กินไปแล้ว แล้วมิ้นเป็นคนที่ชอบกินแบบเมนูซ้ำๆอะค่ะทุกคน มิ้นก็กลัวคนเบื่อไง กินแต่ซ้ำๆอยู่นั่นแหละ นี่ค่ะ ปลากระป๋อง โอ้ย ได้ตั้งสี่ตัวเลยเหรอ กินกระป๋องเดียวเด้อ กระป๋องเดียวก็กินไม่หมดละ นี่มะนาว มิ้นจะใส่อันนี้ด้วย น้ำปลา เนี่ยค่ะ น้ำปลา มะนาว ใส่ไปลูกหนึ่ง แล้วก็ไอ้อะไรนะ พริกกับหอมแดงค่ะ พริกป่น ครบเลยค่ะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ไม่ต้องไปคิดมาก เนี่ยค่ะ คลุกเคล้ากัน แค่นี้ก็กินได้แล้ว แค่นี้ก็ได้กับข้าวละมื้อหนึ่ง พริกป่นนี้ใส่ไป จริงๆ ใส่พริกสดด้วยนะ ใส่ไปเพื่อความหอมเฉยๆ ปลากระป๋องจ้านี่ กินข้าวกับยำปลากระป๋อง กับน้ำปลาร้าค่ะ ขยำไปเลย อร่อย ผักกูด พริกสดค่ะ กินยำปลากระป๋องต้องมีพริกสด เอา หอมใบโหระพาค่ะ ผักกูดนี่ไม่เหมือนผักกูดที่เคยกินเลย แต่ว่ามีความลื่นเหมือนกัน คนละกลิ่น รสชาติไม่มีจืดๆค่ะ แต่กรอบมากเลย ผักกูดอันเนี้ย หอมแดงกินกับ ยำปลากระป๋องอร่อย ซุปลูกกระเจี๊ยบ เดี๋ยวมิ้นเอาวิธีทำไว้ต้นคลิปนะคะ วิธีทำมิ้นก็เปลี่ยนไปเรื่อย <laughs> บางทีก็ไม่ใส่ใบโหระพานะ กินอร่อยเหมือนกัน อันนี้คือพอดีใบโหระพามันใกล้จะดำแล้วมิ้นก็เลยใส่ลงไปค่ะ กินจนเกลี้ยง ผู้หญิงคนนี้ ไม่มันเหลือไว้ก็กินไม่หมดอยู่ดี ผักกูดเนี่ยซื้อมา2 กรัมค่ะ ต้นแบบงามๆเลย กรอบ แต่ไม่มีรสชาติอะไรเลย แม่ค้าก็โฆษณาซะอร่อยมากอะไรเงี้ย คือแบบมันก็ทั่วไปเหมือนผักทั่วไปนั่นแหละเขาแนะนำให้ไปยำ แต่ว่ามิ้นบอกเขาว่า ปกติอะเป็นคนที่กินผักแล้วไม่ค่อยชอบเอาไปแบบ เขาเรียกนะ เอาไปแบบทำแบบพวกยำอะไรเงี้ยเท่าไหร่ ลืมกินมะเขือ ข้าวหมดละ ลูกกระเจี๊ยบนี่มินต้มนานๆนะคะ มินชอบกินแบบว่า แบบลื่นๆอะแบบลื่นๆแล้วก็เปื่อยๆ กินแล้วขับถ่ายดีมาก อาหารที่มินกินไปนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าแบบมันจะไปค้างอยู่ในลำไส้มินนะคะ มันล้างออกหมดค่ะ ลูกกระเจี๊ยบเป็นยาระบายชนิดหนึ่งนะคะ เป็นยาระบายอ่อนๆค่ะ สรรพคุณเยอะนะ ไปอ่านเอาเองใน Google <laughs> จะบอกอร่อยมาก บางคนบอกว่าไปทำตามแล้วไม่อร่อยเลย แปลว่าคุณเป็นคนทำอาหารไม่อร่อยค่ะ <laughs> จริงๆ มันอยู่ที่การปรุงค่ะ ก๋วยเตี๋ยวทุกร้านอร่อยเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกัน มันอยู่ที่การปรุงค่ะ บางคนบอกว่า ให้ตวงด้วย แต่ละรอบมินก็ตวงไม่เคยเหมือนกันเลยค่ะ มินก็กะเอา กะเอาค่ะ บอกตรงๆนะ ท้องจะแตกนี่ไม่ใช่เพราะกินข้าวนะ เพราะซุปค่ะ <laughs> โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ